ทางบริษัทต้องขออภัยเป็นอย่างสูง หวังว่าคุณคงเข้าใจ
เราจะเอาไงต่อไปกับชีวิตดีนะ บ้านรถก็ต้องผ่อน ไหนจะค่าเทอมลูกอีก
อ้าวกรณ์กลับมาแล้วเหรอลูก แล้วทำไมลูกต้องโยนเอกสารทิ้งอย่างนั้นล่ะลูก
ช่างเถอะครับแม่คงไม่ต้องใช้แล้ววันนี้บริษัทเพิ่งแจ้งว่าผมโดนไล่ออก
อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะ แกได้ไปทำอะไรผิดหรือเปล่า เขาถึงไล่แกออก
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะแม่บริษัทบอกว่าเขาขาดทุนเขาจึงเลยไล่คนออกไม่ใช่แค่ผม
แล้วจะทำยังไงดีนะ ไหนจะค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถ ไหนลูกชายของแกก็จะขึ้นมหนึ่งโรงเรียนเอกชนอีก เราต้องใช้จ่ายเงินมากมายเลยนะเนี่ยลูก
แม่อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ก่อนดีกว่าครับผมไม่รู้เหมือนกันผมขอตัวก่อนนะครับแม่ถ้าเราพยายามกว่านี้ คนที่โดนเลิกออฟ ไม่น่าจะเป็นเรา ส่งเรซูเม่ไปหลายบริษัทแล้ว ไม่ตอบกลับมาเลย งานช่วงนี้ก็หายาก รับแต่คนอายุไม่เกินสามสิบห้าปีทั้งนั้น ค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าไฟ ค่าประกันลูก
กรณ์ กรณ์ออกไปกินข้าวลูก
แม่กินไปก่อนเลยครับผมยังไม่หิวผมอยากจะหางานให้ได้ไวๆนะครับ
อ้าว ป้าสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าอ้าวนั่งก่อน
อืมนั่งด้วยนะคะ
อืม
อืม ช่วงนี้ป้าเป็นอะไรไหมคะ ทำไมดูสีหน้าเครียดๆเหมือนมีเรื่องเครียดเลยอะค่ะ อืม ถ้าป้ามีเรื่องกลุ้มใจอะไรคุยกับหนูได้นะคะ
ช่วงนี้อ่ะ ลูกชายของฉันน่ะ ถูกจ้างให้ออกจากงานน่ะเธอ บริษัทกำลังขาดทุนก็เลยปลดพนักงานออกหมดเลยอ่ะพอลูกตกงานน่ะ ก็เลยทำให้ป้ากุ้มใจไปด้วย เพราะไหนจะค่าบ้านค่ารถหลานชาย ที่จะเข้ามหนึ่งอีก เงินเก็บที่มีอยู่ก้อนหนึ่งก็คิดว่าคงจะไม่พออะ
อืม
ไหนลูกก็จะต้องมาเลี้ยงดูป้าอีก ป้าก็ไม่รู้ว่าจะช่วยลูกได้ยังไง ป้าก็เลยมานั่งกลุ้มใจอยู่ตรงนี้แหละ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยป้าก็ช่วยลูกชายได้นะคะ ป้าเคยลองพูดให้กำลังใจเขาหรือยังคะ
ป้าไม่เคยได้พูดให้กำลังใจเขาเลยนะ ในขณะที่เขาก็รับภาระดูแลครอบครัวมาตลอด
อืม
แล้วป้าน่ะ จะพูดจะให้กำลังใจลูกชายอ่ะยังไงดี
อืม ตอนที่แม่หนูเนี่ยท่านเพิ่งเกษียณออกมาจากงานนะคะ ท่านก็เครียดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำงานที่ตัวเองรักอีกแล้ว พี่สาวหนูเนี่ยที่เป็นนักจิตวิทยาค่ะ เขาก็เลยส่งบทความมาให้แม่อ่าน พอแม่อ่านแล้วเนี่ยท่านก็ปรับตัวเข้ากับวัยเกษียณได้อะค่ะ ก็เลยลดความเครียดลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงรับมือกับมันได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พวกหนูเนี่ยซึ่งเป็นลูกเนี่ยก็พูดกับแม่นะคะว่าดีใจด้วยที่แม่เนี่ยจะได้มีเวลาพักผ่อนแล้ว หลังจากที่แบบทำงานผ่านมาเยอะแล้วอะค่ะ แล้วพวกเราเนี่ยก็บอกให้แม่นะคะ ได้ตั้งเป้าหมายในชีวิตใหม่ๆอะค่ะ ว่าแม่เนี่ยอยากจะทำอะไรบ้าง ท่านก็เลยแบบเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยอมรับตัวเองได้มากขึ้น คุณป้าลองพูดขอบคุณเขาดูนะคะ ที่เขาเนี่ยรับภาระดูแลครอบครัวมาตลอด แบบนี้เนี่ยน่าจะทำให้เขาเนี่ยมีกำลังใจขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ป้าบอกว่าเขาโดน lay off ออกกระทันหันเนี่ยเป็นเพราะว่าบริษัทของเขามีปัญหานะคะป้าไม่ใช่ว่าลูกของป้าเนี่ยไม่ดีใช่ไหมคะ
อืม ขอบใจเธอมากๆนะ เดี๋ยวป้าจะลองกลับไปพูดกับลูกดู
ใช่ค่ะป้ามีอะไรที่ป้าอยากจะบอกลูกป้าก็ควรจะบอกซะตอนนี้เลยนะคะ ถือซะว่าสถานการณ์เนี้ยค่ะ มันเป็นโอกาสที่ทำให้ป้าเนี่ยได้พูดขอบคุณลูกค่ะ
อืม ขอบใจมากนะ ขอบใจเธอ
ค่ะยินดีค่ะอืม
มากๆจ้า เอ๊ะ จะส่งรูป ส่งให้กำลังใจลูกดีไหมนะ อืม ส่งให้ดีกว่า แม่เป็นกำลังใจให้นะลูก อืม เอานี่ก่อนลูกแตงโมเนี่ย กินเข้า
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณข้อความที่แม่ส่งให้ผมด้วยนะครับ
เย็นนี้ลูกออกมาหางานแล้วก็มานั่งที่โต๊ะที่โล่งๆที่ตรงนี้ดีกว่าไหมลูก
อืม ได้ครับแม่ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวก็ใช้ iPad หางานเอา
เออจ้า อืม ก่อน
ครับแม่
วันก่อนน่ะ แม่ขอโทษนะที่แม่ไม่ได้พูดให้กำลังใจกับลูก แม่ก็ดันไปพูดถึงภาระให้ลูกได้เครียดไปอีก
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่
อืม แม่เองก็ผ่านการเปลี่ยนแปลง ไหนจะสูญเสียพ่อของลูก ไหนจะเข้าสู่วัยเกษียณ แม่ก็ควรจะเข้าใจว่ามันต้องใช้วันเวลาในการยอมรับความเปลี่ยนแปลงลูก แม่ต้องขอบใจลูกนะ ที่ลูกพยายามที่จะทำงานดูแลครอบครัวมาตลอด ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ลูกจะต้องใช้เวลาเสียใจให้เต็มที่ เป็นช่วงเวลาดีๆที่ลูกจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ด้วยนะลูก แม่ก็ยังแข็งแรงดี เงินเก็บของเราก็ยังมีอยู่ ลูกก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แล้วงานที่ลูกหาในนี้สมัครงานน่ะมันเป็นอย่างไรมั่งลูก
ผมส่งไปหลายที่แล้วครับแม่ แต่ว่าก็ไม่มีบริษัทไหนตอบกลับมาเลย อาจจะเพราะว่าอายุเยอะแล้วครับแม่ เขาก็เลยไม่ค่อยรับกัน
อืม ก็ไม่เป็นไรนะลูก พักผ่อนให้เต็มที่ เดี๋ยวเราก็ค่อยหางานใหม่ เผื่อว่าเรามีไอเดียดีๆ หรือสิ่งที่เราชอบ เราไม่จำเป็นต้องไปทำงานบริษัทก็ได้ ชีวิตของเราอ่ะมันมีจังหวะ เราก็ปล่อยให้มันเป็นไป ตามจังหวะชีวิตของมัน
อืม ครับแม่ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
อืม อืม คลิปอะไรของใครเนี่ย
สไตล์บางฮาซัน ใช้แป้งหมักไก่บางฮาซัน
อืม คลิปนี้ก็ดูเพลินดีนี่ เอ๊ะ เราเองก็มีทักษะในการขายนี่นะ และของที่บ้านของเราก็เยอะ ลองขายของออนไลน์ดูดีกว่า เผื่อจะมีทางออกให้กับชีวิต อ้าย
เอาไปลูกไป
โอเค ขอบคุณมากนะครับแม่ที่มาช่วยผมขนของไปส่งอ่ะอ่า
อ่าฮะ เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ
โอเค ขอบคุณมากครับ
เอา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 
อ่าขายของออนไลน์ก็อยู่ได้
ใช่ เราก็จะรวยกับขายของออนไลน์
โอเค ขอบคุณมากครับ